ำหรับแบบฝึกหัดชั้นป .สาม ก็เป็นการเฉลยแบบฝึกหัดกันต่อนะครับนะ มาข้อที่ ห้า เลย ข้อที่ ห้า ก็ถามว่า where is วินัย เราดูตามรูปนะครับ นี่เด็กคนนี้ใส่เสื้อขาวนี่ชื่อวินัยนะครับ มีชิงช้าอยู่ มีกระดานเลื่อนอยู่ เพราะฉะนั้นวินัยอยู่ที่ไหนครับ He is จุดจุดจุด in the restroom ห้องน้ำผิดแน่นอน in the library ในห้องสมุดผิดแน่นอน at the playground ที่สนามเด็กเล่น ข้อนี้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็วงกลมข้อนี้นะครับ ส่วนข้อซ้าย in the music room อยู่ในห้องดนตรีก็ไม่ใช่ โอเคนะ ไปเร็วเลย ถ้าแปลออกแล้วไม่ยากนะครับนะ แต่ว่าเป็นห่วงคือนักเรียนป .สาม เองนะครับนะ บางคนอาจจะนอกจากจะแปลไม่ออกแล้วอ่านไม่ออกด้วยซ้ำนะครับนะเออก็เรียนไปเรื่อยๆนะลูกนะ เดี๋ยวสักวันก็เก่งเองนะครับ คุณครูพี่นันเนี่ยก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ยิ่งอยู่ป .สาม นี่คุณครูยังเขียน A ถึง Z ไม่ถูกนะครับ เพราะสมัยคุณครูนี่เราไปถามคุณปู่คุณย่าของลูกๆนะ สมัยคุณครูนี่เขาเรียนภาษาอังกฤษกันป .ห้า นะครับนะแต่สมัยลูกนี่เรียนตั้งแต่อนุบาลเลย คุณครูมาหัดเขียน A ถึง Z ตอนเรียนป .ห้า แล้วนะครับอ่าโอเค ไปต่อนะครับ ข้อที่ หก Where are they? They แปลว่าพวกเขาทั้งหลายหมายถึงสองคนนี้นะครับ are อยู่ where ที่ไหน พวกเขาอยู่ที่ไหนครับ They are พวกเขาอยู่จุดจุดจุด in the classroom อยู่ในห้องเรียนไหม In the computer room อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์หรือเปล่า At the playground อยู่ที่สนามเด็กเล่นไหม In the restroom หรืออยู่ในห้องน้ำง่ายมากครับเขาอยู่ที่ไหนครับ ข้อ B เพราะกำลังเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ อยู่ในกำลังเรียนนะครับ ไม่ใช่กำลังเล่นกำลังเรียนคอมพิวเตอร์อยู่ โอเคครับ ไปข้อที่ เจ็ด A girl เด็กผู้หญิงหนึ่งคน is playing กำลังเล่น on เล่นอะไรครับเนี่ย นี่เป็นอะไรครับหมายคุณครูทำตรงนี้ทับไปนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวย้ายตรงนี้นิดหนึ่งให้นักเรียนเห็นชัดๆอ่ากำลังเล่นอะไรครับ เล่นชิงช้า เพราะฉะนั้นก็ A แปลว่ากระดานลื่นนะครับ สไลด์แปลว่ากระดานลื่น สวิงแปลว่าชิงช้า seesaw แปลว่ากระดานหก playground แปลว่าสนามเด็กเล่น เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นข้อ B นะครับ ชิงช้า ข้อที่ แปด ครับ ข้อสุดท้ายของหน้าที่ เก้า They พวกเขาทั้งหลายก็คือ สองคนนี้นะครับ are going down are going down นะครับ เป็น present continuous tense ตามที่คุณครูอธิบายมาข้างต้นนะครับ แปลว่ากำลังไหลลื่นลงมา ไหลลื่นจากอะไรครับ A จากชิงช้า B จากกระดานหก C จากกระดานลื่น D จากสนามเด็กเล่น เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับนะ เด็กสมัยนี้อาจจะเรียกว่าสไลเดอร์นะครับนะ เพราะเวลาไป ตามตลาดนัดนะครับเขาจะมีสไลเดอร์อะไรต่างๆให้นักเรียนไปเล่นกันเป็นเป็นสไลเดอร์ลมนะครับนะเดี๋ยวนี้มีกันเยอะ แต่ว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่าสไลด์เฉยๆนะครับสไลด์เฉยๆเป็นคำกริยาแปลว่าลื่นไถลนะครับแต่สไลด์ เป็นคำนามนะครับในที่นี้แปลว่ากระดานลื่นนะครับนะแต่เติม s เพราะว่ามีสองชิ้นนะครับนะมีสองชิ้นเนี่ยก็เลยต้องเติม s ตอบข้อ C นะครับ กระดานลื่น โอเคครับหน้าที่เก้าจบไปหน้าที่สิบหน้า
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.